เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ตัวนี้ผมขึ้นสายเบอร์สิบเอ็ด ว้าวแจ๋ว มันมันแน่นมือดี <laughs> เนี่ยถ้าเป็นสายเบอร์ใหญ่ๆอ่ะ ผมก็ชอบเลยจริงๆผมเล่นสายเบอร์ใหญ่นะ กีตาร์ผมที่บ้านอ่ะผมใช้แต่เบอร์สิบเอ็ด touching อ่ะแต่งไว้เลย สองจุดเจ็ด สองจุดแปด กำลังดี โอ้ยเล่นดีมากเลยตัวนี้ใช้สายเบอร์ใหญ่ ตัวนี้เดี๋ยวผมลงให้เป็นตัวที่สองนะเพราะว่าทำไมถึงตัวที่สอง ห้าหนึ่งห้าผมได้มาหลายตัวคือจริงๆผมตอบไม่ได้หรอกว่าตัว บางทีสินค้ามาเป็นล็อตเป็นล็อตบางทีผมไม่มีเวลาแกะดูผมแกะตัวไหนได้ก่อนผมก็ลงตัวนั้นก่อนนะครับผมส่วนใหญ่งานผมก็จะคัดสภาพล้วนๆนะครับผมหลายท่านที่เคยซื้อไปก็รู้จักกันดีนะครับโอเคเมื่อกี้ผมจะทำอะไรวะอ๋อ อ่า เอ็ม ดี ห้าหนึ่งห้าตัวที่สองสภาพนางฟ้าเลยนะครับผมลูกบิดสีทองนะครับผมอ่า ตัวตัวแรกที่ขายไปอ่ะตัวนั้นอ่ะผมใช้เป็นสายเบอร์สิบแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เสียงกระพือลูกค้าก็ใช้เป็นเบอร์สิบเอ็ดหรืออะไรก็ได้นะ อ่ะเมื่อกี้ฟังเสียงคร่าวๆไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอ่าผมไล่จากหัวเลยแล้วกันให้ดูสภาพก่อนนี่สวยมากนะครับ ลูกบิดสีทอง รุ่นนี้เป็นลูกบิดสีทองนะผมเคยเจอลูกค้าผมซื้อ ห้าหนึ่งห้ามาเหมือนกัน แต่ลูกบิดไม่มีโลโก้เป็นสีเงินอ่ะอันนั้นไม่ใช่นะครับผมกับเล่นเล่นกีตาร์พวกนี้ผมผมแจ้งมาก่อนเลยลูกบิดอะต้องเดิมๆอย่าเปลี่ยนมานะไม่งั้นเวลาขายอะราคาตกนะครับผมอ่า นี่ของแท้มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่าข้อเป็นไม้มะฮอกนะครับผม สวยเลยนะครับ รุ่นนี้ผมบอกก่อนเลยว่าน่าสะสมมากสภาพนี้นะสภาพนี้น่าสะสมมากๆเลยที่สำคัญเป็น Coral Rosewood นะครับผมเนี่ยสวยลายไม้ ถือว่าชัดเจนนะครับผมสวยมากๆเลย โอเค อ่าเต็มที่เป็นขนแมว <coughs> ตำหนิไม่เยอะแทบจะไม่มีตำหนิเลยรุ่นนี้เต็มที่ก็เป็นขนแมวนะครับผมเอาไปขัดอีกทีนึงนะนี่ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมโอ้ยแสงอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย สภาพดีมาก นะครับผมข้างๆลูกค้าดูตามตามคลิปไปด้วยเลยนะบางทีผม ผมอาจจะไม่เห็นอะไรยังไงก็ต้องขออภัยอ่ะผมก็ดูตามนี้แหละดูตามในคลิปนี้แหละนะครับผม นี่วิลายไม้ชัดเจนลายไม้คมชัดมาก ไม่มีตำหนิเลยเต็มที่ก็เป็นขนแมวนะครับผม ข้างหน้าสภาพนางฟ้าเลย ใครได้ไปถือว่าคุ้ม touching อ่ะเดี๋ยวผมวัด touching เลย <laughs> เบื่อมากเลยมีปัญหาเรื่อง touching จริงๆ touching สองจุดห้า สองจุดเจ็ด ไม่สูงเลยส่วนใหญ่นักดนตรีเขาเล่นเขาก็รู้กันแหละ ตัวนี้ผมแต่งไว้ที่ สองจุดศูนย์ แล้วกัน เผื่อผมกลัวว่าลูกค้าจะ ลูกค้าผมอะบางที หลายท่านอะบางคนอะเขาชอบพวกกีตาร์วินเทจอะบางท่านอะเขาเขาจะชอบแต่ง touching สูงๆนิดนึงคือไม่ได้สูงเวอร์หรอกถ้าถ้าเกินสามนะมันสูงเกินไปแล้ว สองจุดเจ็ด สองจุดห้า กำลังพอดีตัวนี้ผมแต่งไว้ที่ สองจุดศูนย์ ก็กลัวว่าลูกค้าจะเอาไปเล่นแล้วเจ็บนิ้วถ้าใครถ้าใคร ถ้ามันต่ำไปลูกค้าก็หนุน saddle ขึ้นได้นะไม่อันนี้ไม่ยากเลยทำเองได้นะครับผมก็แต่ว่าผมจะแต่งไว้ให้ที่ สองจุดศูนย์ เอ้ยเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวอ่ะวัดให้ดูก่อน อ่ะตามนี้เลยนะดูเลย โอเค แฟลตสิบสอง เอาไว้ให้แบบเล่นง่ายๆเลยเล่นแบบนิ่มๆมือ ผมบอกให้นะกีตาร์พวกนี้ หาสายดีๆใช้ ใช้เลยลงทุนนิดหน่อยพวก Elixir ก็ได้ชุดละหกร้อยกว่าบาทของแท้นะแล้วก็พวก D'Addario พวก Martin ก็ได้นะครับผมลองลองใช้ดูเสียงกีตาร์มันมีผล ไอสายกีตาร์มันมีผลกับเรื่องเสียงเยอะเลยแหละนะครับผมสายดีเสียงก็ดีนะครับผม ส่วนส่วนสายที่ผมใช้ให้อ่ะผมผมจะใส่แบบสาย standard ทั่วไปนะครับผมก็ชุดละ เท่าไหร่ชุดละหกสิบกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผมก็ก็ใช้ได้ก็ถือว่าโอเค Morris เล่นเลยรุ่นไหนก็ได้น่าเล่นมากยิ่งพวกลายไม้ที่สวยแบบนี้ด้วยอ่ะ คนเขานิยมเก็บกันเยอะแล้วก็ผมชอบตรงห้าหนึ่งห้าเพราะว่ามันเดิน abalone รอบตัว เห็นไหม อ่า สวยนี้สวยสวยทรงคล้ายๆกับมาติน <laughs> ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับผมค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางก็เหมือนเดิมครับผมมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยส่วนใหญ่ผมให้กับคนที่พร้อมโอนกับพร้อมมัดจำหรือใครที่จะเข้ามารับสินค้าก็วางมัดจำไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าเข้ามาโดยไม่ได้มัดจำทางร้านไม่สามารถล็อกสินค้าไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวกลัวจะเป็นเหมือนลูกค้าเจ้าวันก่อนอีก ไม่ได้มัดจำเลยมาจากอยุธยาด้วยมาถึงก็ของไปแล้วก็สีหน้าไม่พอใจ อันนี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ต้องขออภัยขอขออนุญาตเก็บมัดจำไว้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วสินค้าอยู่อันนั้นก็ได้ไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วเสียเที่ยวอันนี้ทางร้านก็ไม่อันนี้นะครับ โอเคผมฝากด้วยนะห้าหนึ่งห้า Japan สวยๆนะครับผม สภาพนางฟ้าเลยอันนี้จะลงไว้ให้เป็นตัวที่สองแล้วกันถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาถ้าเกิดว่าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มที่ผมลงไว้ให้ลูกค้าก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยนี่ผมบอกไว้ให้นะ Facebook อ่ะเวลาทักมามันไม่ค่อยขึ้นผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยผมเพิ่งมารู้นะมันจะขึ้นไปอยู่ที่สแปมมันเราต้องเราต้องเข้าไปดูในสแปมมันถึงจะอ่านข้อความลูกค้าได้เออเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วบางท่านทักมาโอ้ยเป็นชั่วโมงเลย หาว่าผมไม่ตอบก็คือบางทีมัน ผมไม่รู้ว่า Facebook มันเป็นอะไรนะเอาง่ายๆคือ เบอร์โทรมีโทรมาหรือแอดไลน์มาก็ได้มันจะเด้งเลยนะครับผมโอเคฝากด้วยนะสภาพนางฟ้าเลยตัวที่สองขอบคุณมากครับ